นี่มาดูสวน ผักแตงโมนะครับ แตงโมอ่อน เกษตรผสมผสานนะครับ ก็จะมี อันนี้เป็นแตงโมอ่อนด้านโน้นนะครับ ด้านโน้นก็จะเป็นตั้งโอนะครับ โอ้ อยู่ด้านในนะครับ ต้องมีสแลม ปลูกนะครับ นี่ปลูกค่อนข้างหลายอย่างนะครับ มะละกอ นะอันนั้นตั้งโอกำลังรดน้ำ แล้วก็มี ถั่วฝักยาว มีอะไรบ้างเนี่ย แตงโมมะเขือ
ชีชีเก่งเก็บได้แล้ว
ผักชี ปลูกกี่อย่างเนี่ย
ตอนนี้เหรอ ปลูกใหม่ก็
นี่ ป้าจะเป็นป้าไล
แบบโน้น
นะครับ ให้มาดูข้าวจะเกี่ยวข้าว ก็เลยแวะมาดูพูดคุยกับแกในสวน อ่าสวนผักนะครับ อันนั้นรดน้ำอะไร
เนี่ยแตงโมนะ
แตงโมหรือแตงไทย
แตงไทยด้วยแตงโม
แตงไทยด้วยแตงโมด้วยปลูกเอาเอาไหนก่อนเนี่ย
อะ
เอาไหนเอาไหนก่อนเก็บมันไหนได้ก่อนเนี่ย
ได้
ไปเก็บพร้อมกัน
ใช้ได้กันนะ
ต้องรวยทั้งอย่างไงไม่แตงไทยก็แตงโม
ปลูกได้เลยไม่รู้จะได้กินหรือว่า ทำอะไรเบื่อจัง ดูเห็นป่ะ
เห็นแล้ว
โอ้ มันเที่ยวไม่ได้เลย
ต้องเกี่ยว
ฮะ
ไม่เกี่ยวก็จะร่วงหมดครับ
ข้างล่างนั่นแหละ
ใช่ ข้างล่างร่วงข้างบนร่วงไม่ได้เลยก็ ไม่ได้อะไรเลย
แล้วจะทำไงล่ะ
ก็ต้องเกี่ยว
ฮะ
ก็ต้องเกี่ยว
เที่ยวได้อะข้างล่างมันมีเยอะเลย
เยอะก็มันก็มีอยู่แหละถ้าไม่งั้นไม่เกี่ยวเอาเฉพาะข้างบนอย่างเดียวถ้าไม่เกี่ยวรอข้างบนก็ข้างล่างก็ร่วง
ไม่รู้ว่ามันจะ
ข้างบนเรื่องถ้ามาเกี่ยวโดนหน่อยมันก็ร่วงอยู่ดี
ข้างบนนั่นแหละ
ใช่
เราจะทำไง
ก็ต้องเกี่ยวอันนู้นอ่ะ
ฮะ
ก็ต้องเกี่ยวอันนู้นก่อนครับ
ใครก็เข้าใจเขาเที่ยว เราจะไปค่ายได้เลย
ต้องได้ดิ
ฮะ
ต้องได้
หน้าบ้านแม่เขาจะเกี่ยวทิ้งเฉยเลย
ที่ไหน
เกี่ยวทิ้งแล้ว
หน้าบ้านอะ
เออ แม่จะเกี่ยวทิ้งแล้วว่ามันไม่ออก
นี่เป็นแตงไทย
ข้าวจริง
อายุประมาณสิบ สิบห้าวันนะครับ
แล้วน่ะมันออกแล้วล่ะ
นี่ คุยกันเรื่องเกี่ยวข้าวนะครับว่าจะเกี่ยวข้าวข้าวข้าวปนนะครับ
เกี่ยว นี่จะลองเอาไว้ให้แดงได้
คือมีปนด้านบนและด้านล่าง
นี่ใช่เมื่อคืนนี่
อะไร ก็เกี่ยววันเสาร์เลย
ฮะ
วันเสาร์
เกี่ยวโน้นด้วยอะ
ก็พร้อมกันเลย
แล้วมันจะตกเหลือแล้วนะ
มันไม่สุกหรอกคือถ้าจะเอารอข้างบนข้างบนเป็นข้าวดีด ถ้าข้างบนเป็นข้าวดีดเกี่ยวรอข้างบนข้างล่างก็เป็นข้าวจริงเดี๋ยวข้างล่างก็จะหล่นอีกก็ไม่ได้อีก
เออ เออก็แล้วแต่ ไม่รู้ ถ่ายได้หรือเปล่า
งั้นก็เกี่ยวอันนู้น
ยัง
พร้อมกันเลย
พากันถ่ายไม่ได้หมดแต่ทีนี้โน้
ได้
นะ
ก็อันนู้นนั่นไว้
มันมีทั้งต้นเยอะเปล่า
ถ้าไม่งั้นมันจะไม่ได้เลยก็ดีว่าเกี่ยวทิ้งตอนแรกตอนแรกไง
ตัวข้าวละข้าวล่างมันไม่ค่อยร่วงนะ
โอ้มันก็เรื่องแบบนี้แล้วนะถ้าจะไว้อีกเมื่อไหร่รอข้างบนเรื่องอะ
เออจะร่วงมา
ก็ เม็ดดีเขาดีมันก็เต้งไงเต้งอันนี้ก็จะป้าบไม่ได้แล้วดิ
ข้าวข้าวดีเก่งมันก็จะร่วงเนี่ย
ใช่
มันเป็นข้าวดีหรือข้าวแปดห้า
มันก็มีทั้งข้าวดีและข้าวแปดห้าเนี่ย
ก็จะทำไง
ก็ต้องรอ
ต้องไว้หน้าหนึ่ง
ต้องรอแล้วก็ไปทำต้นเดือนเมษา วิดน้ำราดเกี่ยวเสร็จก็กระจายฟางวิดน้ำราด แล้วก็ทำต้นเดือนเมษา
แต่วันเจ้าวันนี้มาดูเนี่ยเออ
วันเสาร์
วันเจ้าโรงเรียนปิดป่ะล่ะ
ปิด
แล้วโรงที่ปิดนะ
ไม่ปิดหรอก
ที่ไหนดีของอมเนี่ยซื้อป่ะ
ไปขายท่าแดงเดียวขายของสี่ไม่ได้แล้วนะ
นะ
ไปขายท่าแดงเดียว
ไม่แน่
ขายท่าข้าว
ถ้าข้าวไหน
ก็มีนู่นนะ
ไก่ป่ะ
ไม่ไกลหรอก
เรื่องที่เนี่ยไม่เอาใช่ไหม
มานี่ไง โอเคครับขอบคุณครับไงก็ฝากติดตามรับชม
ฮะ
ด้วยนะครับขอบคุณครับ